สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็จะมาเลี้ยงงัวกันนะทุกคนเลยกำลังปล่อยงัวเอาคอกอยู่กำลังปล่อยไป แล้วเราก็จะนำงัวไปบ่แม่นงัวนำเฮาเด้อจะเป็นเฮานำงัว งัวก็กำลังจะย่างไปเดี๋ยวเราก็จะนำงัวแล้วเนาะไป แล้วก็ไปนำกันเลย นี่เราก็จะพบหมาตัวโปรดของเราเนาะกี้เล่นมาหาได้เห็นแล้ว ใจเอ๋ ใจเอ๋ใจเอ๋ คิดฮอดแฮงกี้ หึ เราก็จะหยุดทักทายหมา ให้หยังกินข้าวแล้วมา มันก็จะเล่นนำงัวไปแล้วนะทุกคน ผู้คนคุ้นๆทางนี้บ่ จะเป็นทางขึ้นวัดไหหิน วัดก็จะอยู่ถึงภูนั่นเนาะงัวเฮาก็ไปฮอดลุ่มแล้วอ๋อส่วนเฮายังอยู่ถึงพี่อ้าวนำงัวไปต่อทุกคน ไผ่แด้เคยมาเที่ยวเลยวัดจะอยู่ถึงภูนี่เนาะ นี่เพื่อนก็กำลังแปลงทางอยู่ทุกคนเลย ทางจะขึ้นนี่ ทางนี้ก็สามารถไป ที่ ไฮหินได้ด้วยทุกคนที่ทุ่งไฮหินนั้นจะขึ้นไปตาม ทางซื่อๆตัวนี้ไป ข้ามภูตัวนี้ไปก็จะแม่นทุ่งไฮหินเลี้ยวเบื้อง อันขวามือก็จะแม่นเนาะ บรรยากาศช่วงเช้า ของมื้อนี้ก็ถือว่า เย็นสบายถือว่าบ่หนาวแฮงเนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นกับร้อนแต่ว่าก็ได้นุ่งเสื้อกันหนาวอยู่ แต่ว่า มันก็ คล้ายๆแบบ จื้อบ่หนาว แฮงละ เพราะเมื่อคืนนี้มีฝนตก ก็ถือว่าเปียกๆอยู่บนดินแบบซุ่มๆบ่เป็นขี้ฝุ่น แฮง <laughs> มื้อนี้ภารกิจของเราคือการมาส่งงัวก็คือ ถึงที่หมายแล้ว แล้วเราก็จะปล่อยให้งัวกินอยู่นี่แล้วเราก็จะกลับบ้านเดี๋ยว แลงๆเราก็จะมาเบิ่งอีกทีแล้วก็ไล่ไปเหือนเนาะทุกคน ภารกิจของเราก็คือได้จบลงเนาะวันนี้ เดี๋ยวคลิปใหม่พอกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย